ปุจฉาวิสัชนาธรรม กับท่านหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอนกงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนวน
ถามอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาว่า สมมุติว่าเอ่อคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยทำกรรมเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งรายการสมมติมันมีเป็นร้อยร้อยพันพันรายการเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรที่หลวงตาบอกเนี่ย บางบางรายการเนี่ยมากน้อยเนี่ยหรือบางรายการที่หลวงตาบอกว่ามันแก้ไม่ได้มันไม่ยอมอย่างเงี้ย แล้ว อะไรมันจะมาตามแล้วเราควรจะปฏิบัติยังไงแล้วก็ แล้วก็เหมือนกับคนที่มาไอ้เจ้ากรรมที่มาตามเนี่ย เขามาตามเพราะว่าเขาเขาเขาอยาก จะได้หมายถึงว่าทวงคืนแล้วตัวเขาจะไม่มีกรรมต่อเนื่องไปอีกเหรอจากที่เขาทวงคืนไปอย่างเงี้ย
ก็นั่นเนี่ยก็เรียกว่ากงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนวนเนี่ยเพราะเขาทำเราได้ พอไปเกิดในชาติต่างๆกันก็ เราก็กลับไปทำเขาอีกแล้วก็กลับมาทำเราอีกก็แต่ละชาติก็สลับกัน เหมือนกับไอ้ไอ้เรื่องที่ว่า เมียหลวงฆ่าเมียน้อยอ่ะ เมียหลวงเอายาพิษให้เมียน้อยกิน แล้วก็ลูกในท้องของเมียน้อยก็ตาย พอเมียน้อยตายรู้ว่าเมียหลวงอ่ะเอายาพิษมาแอบใส่อาหารให้กิน เมียน้อยก็เลยอธิษฐานผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทไป ก็ พอตายไปไอ้ เมียน้อยก็ไปเกิดเป็น ไปเกิดเป็นแมว ต่อมาเมียหลวงตายก็ไปเกิดเป็นไก่ แล้วก็แมวก็เลยมาฆ่าลูกไก่แล้วก็ฆ่าฆ่าแม่ไก่ตาย ไอ้แม่ไก่เนี่ยมันสู้แมวไม่ได้ มันก็เลยผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทแมวในสัตว์เดรัจฉานกันมันก็ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทตอนเราไปฆ่าเขามันก็ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทเราเพราะว่ามันสู้เราไม่ได้ไงแต่มันน่ะตั้งใจว่าชาติต่อไปขอให้ได้ฆ่าเรา มันก็ได้ฆ่าเราสมใจนึก เพราะเป็นผลของกรรมอะ กรรมเนี่ยมันจะทำให้ผู้ที่ถูกฆ่าเนี่ย คือผู้ที่เขาเป็นเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาไปมีอำนาจมากกว่า อย่างเมียหลวงเนี่ยมันฆ่าเมียน้อยเมียน้อยมัน เป็นเจ้ากรรมนายเวรมันก็เลยมีอำนาจทางกรรมเหนือกว่ามันก็เลยไปเกิดเป็นแมวที่ แมวที่มันมีอำนาจมากกว่าไก่ ส่วนเมียหลวงมันเกิดเป็นไก่ พอแม่ไก่คลอดลูกออกมา แมวก็มา ฆ่าลูกไก่และฆ่าแม่ไก่กิน ไอ้แม่ไก่เนี่ยมันก็ อาฆาตพยาบาทแมว พอความอาฆาตพยาบาทเนี่ย ชาติต่อไปเนี่ยแมวก็ไปเกิดเป็นเสือไอ้ไอ้ไอ้ไก่ก็ไปเกิดเป็นเสือ ไอ้แมวสลับกันเพราะว่ามันมันมันกงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนวนมันทำให้ไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันไปเกิดแล้วมีอำนาจมีฤทธิ์มากกว่า เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้แมวก็เลยไป ไอ้ไก่เนี่ยตายก่อนโดนแมวฆ่าไปเกิด ไปเกิดเป็นเสือไก่ไปเกิดเป็นเสือแต่ไอ้แมวไปเกิดเป็นกวาง เรียกว่าเจอกันได้ผลของกรรม กวางมันก็เลย คลอดลูกออกมาเสือมันก็เลยมากินลูกกวางแล้วก็กินแม่กวางตาย ไอ้กวางมันก็เลยอาฆาตพยาบาท อาฆาตพยาบาทไอ้เสือมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะเขาจึงไม่ให้ไปไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่พระพุทธเจ้าจึงห้ามเด็ดขาดเลยเพราะว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยเนี่ยมันอาฆาตพยาบาทได้หมดแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันไปเกิดในร่างที่ต่างกันตัวมันเล็กเกิดตัวเล็กหรือตัวใหญ่แต่ความอาฆาตพยาบาทมันเท่ากัน มันสู้เราไม่ได้เราไปฆ่ามันมันสู้เราไม่ได้แต่มันตั้งใจจะฆ่าเราได้เพราะในชาติต่อไปมันก็จะกลับมาฆ่าเรา มันจะวนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนหมุนเวียนวน สลับกันจะสลับกันไปอย่างนี้เนี่ยตอนนี้พอมัน แล้วแต่ว่ามัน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 เกิดมาในแต่ละชาติมันจะเป็นอะไรต่อกันสมมติเราเกิดมาเป็นคนแต่มันเกิดมาเป็นในพวกวิญญาณเป็นผีเป็นเป็นโอปเป็นพวกผีเป็นพวกเปรตไง แต่มันก็ตามรังควานเราได้จัดการเราได้เหมือนกัน เวลาพวกขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ ไอ้พวกผีเนี่ยหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันจะมาซ้อนมอเตอร์ไซค์พาไปแล้วก็พาไอ้เนี่ยไปตาย หรือเรานั่งรถไปเนี่ยเราขับรถไปคนเดียวบางทีมันก็มีไอ้ไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันมันนั่งอยู่ในในในนั่งเบาะในนั่งเบาะหลังมันพาไปด้วย ถ้าไปอย่างนี้เห็นอย่างเงี้ยตายแง่แง่ แล้วมันก็มันก็เนี่ยพอมันมันเอาเราตายได้ต่อไปเราก็ไปฆ่ามันแล้วแต่ว่ามันจะไปเกิดเป็นอะไรแล้วเราไปเกิดเป็นอะไรแต่เราต้องมีอำนาจเหนือมันสลับกันเงี้ย พอเราไปฆ่ามันต่อไปเราก็มีอำนาจน้อยกว่ามันมันก็ฆ่าเราสลับกันไม่มีไม่มีที่จบสิ้น
ถ้าถ้าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคู่กรณีเนี่ยปฏิบัติแล้วก็หลุดพ้นออกจากวงจรนี้ออกไปแล้ว แล้วอีกข้างหนึ่งที่เหลือ
ก็ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทุกกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะจะปฏิบัติบรรลุ บรรลุไปถึงอรหันต์หรือบรรลุสู่ธรรมธาตุหรือนิพพานธาตุซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าเช่นเดียวกับจักรวาลเนี่ย มันก็หายตัวไปเลยไม่มีใครหาเจอ
ค่ะ
พวกที่ ยมทูตยมบาลก็หาตัวไม่เจอก็มาเอาไปไม่ได้เอาไปลงโทษก็ไม่ได้ไอ้เจ้ากรรมนายเวรก็เอาไปมาเอาไปลงโทษไม่ได้ มันก็เลยหมดหมดหมดไปเรียกว่าโมฆะกรรม
โมฆะกรรม
แต่บุญก็หมดบุญก็ให้ผลไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าจะบาปอย่างเดียว บุญทำไว้เท่าไหร่ก็จบไป
ไม่ อ๋อหมายถึงว่าที่เกิดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาพอถึงเวลาปุ๊บที่หลุดออกไปแล้วทั้งที่เป็นบวกหรือเป็นลบก็ศูนย์หมดเป็นศูนย์ zero อ๋อ
ใช่ใช่ถูกต้อง เรียกว่านิพพานังปรมังศูนย์อย่างอ่ะศูนย์หมดนะ
นิพพานังปริมัง
ศูนย์หมด ศูนย์ทุกข์ด้วย ศูนย์การเวียนว่ายตายเกิดด้วยศูนย์ศูนย์ทั้ง ทั้งบวกทั้งลบคือฝ่ายดีฝ่ายฝ่ายฝ่ายบุญฝ่ายบาป
นั้นคนที่เกิดมาแล้วอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็คือว่ามีส่วนร่วมปฏิบัติกันมาตั้งแต่ชาติก่อนด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะหมายความว่า
เอออย่างเรามาเป็นสามีภรรยากันอย่างเงี้ย จากที่เราสังเกต อย่าง อย่างเรามาเป็นสามีภรรยากันเนี้ยเท่าที่เราสังเกตดู อย่างสมมติว่าถ้านะเราเราไม่ได้ปรารถนาความพ้นทุกข์อ่ะ อันนี้ก็มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเราคนอื่นเราจะบอกไว้ก็ได้ เท่าที่เราสังเกตเห็นนะ คืออย่างเราเป็นตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็ก ถ้าโตขึ้นจะต้องมีครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเด็กหนุ่มเด็กสาว ถ้าเขาละบาปนะ ไม่ทำผิดศีลห้า แล้วก็หมั่นทำคุณงามความดีทานศีลภาวนา แล้วก็ ปฏิบัติปฏิบัติธรรมนะ แล้วก็ขยันเราเรียนเขียนอ่านในในทางโลกก็ต้องขยันในทางโลกด้วย เวลาใจเขาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเขาละบาปแล้วใจบุญกุศลเนี่ย เวลาเขามาเจอเจอกับคู่คู่ของเขาเนี่ยแต่ละคนมันมีคู่มา มีคู่กันมาก่อนเยอะแยะมากมาย หลายหลายอย่างสมมติว่าเราเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ละชาติใช่ไหมเราเกิดมาโอ้โหไม่รู้ ไม่รู้กี่กี่ร้อยกี่ล้านชาติ เพราะว่ากระดูกเราเนี่ยที่ตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายในร่างต่างๆเนี่ย พุทธเจ้าตรัสว่ากระดูกเราคนเดียวนะกองเท่าภูเขาใหญ่ๆเลย ของคนเราคนเดียวเนี่ยกองเอามารวมกันนะกองเท่าภูเขาใหญ่ๆเลยแล้วเกิดตายตายเกิดเนี่ยหลายภพหลายชาติเป็นอนันตกาล พอ เวลาเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเราสังเกตดูแค่ชาติเดียว เราดูที่เวลาเราไปเห็นไอ้สุนัขเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผสมพันธุ์กับตัวนู้นเดี๋ยวก็ผสมพันธุ์กับตัวนี้เดี๋ยวก็ผสมพันธุ์กับตัวนั้น ต้องตัวผู้ตัวเมียมันผสมพันธุ์ไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวกว่ามันจะตาย เราไปดูอย่างไก่ไก่เนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้ตัวนั้นวิ่งมาผสมพันธุ์กับตัวนั้นไอ้ตัววิ่งผสมพันธุ์กับตัวนั้น มากมายกี่ตัวไม่รู้กี่ตัวแต่กี่ตัวแล้วใครล่ะคือตัวไอ้ที่เกิดมาในชาตินี้เรามาเจอกันเป็นคู่ครองกันมันจะต้องมีตัวหนึ่งในตัวนั้นน่ะ และแต่ละชาติแต่ละชาติมันก็มีไม่รู้กี่ตัวและไอ้ตัวไหนที่มาเป็นคู่ครองกันตัวนั้น ตอนนี้ ไอ้ตัวที่มารอเป็นคู่ครองเนี่ย มันก็คงจะมีหลายตัวที่หลุดรอดกระเด็นมาเป็นมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา เพราะเราเกิดมาหลายล้านล้านล้านชาติ มันเลยจะมีสักตัวหนึ่งที่ที่หลายตัวที่มาเกิดเป็นมนุษย์คู่กับเรา แต่มันก็เคยแต่ละชาติก็เคยเป็นคู่ครองกันมา บางทีก็ผสมพันธุ์กันไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว มากมายทั้งคู่ครองเนี่ย ตอนไปเกิดเป็นคน ก็ร่วมกันทำบาปกรรมหรือร่วมกันสร้างบุญกุศล มันก็แล้วแต่ว่าบางไปเกิดบางชาติก็ไปร่วมทำบาปกรรมด้วยกัน ทำบาปทำกรรมด้วยกันด้วยอาชีพก็มี เช่นว่าเป็นอาชีพชาวประมงด้วยกันอย่างเงี้ยก็ร่วมทำบาปทำกรรมด้วยกัน หรืออาชีพฆ่าสัตว์ขายด้วยกันเนี่ย มันก็ กินอยู่ใช้สอยด้วยกันในบ้านเดียวกันเนี่ย มันก็เป็นร่วมทำบาปกรรมด้วยกันมา ไอ้นี่ก็ มีโอกาสมาเจอคู่กรรมนี่ หรือจะเจอคู่บุญล่ะ คู่บุญที่เคยร่วมสร้างบุญกุศลกันมาอย่างเช่นว่าเนี่ยเป็นคู่ที่พากันมาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม ละบาปไม่ผิดศีลห้า แล้วก็ ให้ทานรักษาศีลทำคุณงามความดีแล้วก็ปฏิบัติชำระจิตใจของตนให้ให้ให้สะอาดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองพากันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรม นี่ก็เรียกว่าคู่บุญคือมัน ทั้งคู่ก็ไม่ทำบาปกรรมแล้วก็มันทำคุณงามความดีและพากันประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งคู่ เรียกว่าคู่บุญ ตอนนี้แต่ละชาติแต่ละชาติก็มีทั้งคู่คู่คู่ทำบาปกรรมทั้งคู่ที่คู่บุญเนี่ยคู่บาปคู่บุญคู่บาปคู่บุญเนี่ยเยอะ ตอนที่เราสังเกตดู ถ้าตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สนใจธรรม เวลาแต่ที่จริงเนี่ยที่เขาไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเข้ามาท้องเข้ามาเข้าท้องของพ่อแม่ที่ไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนั้นเนี่ยเข้ามาด้วยแรงบาปอยู่แล้ว คือเข้ามาเข้าท้องของพ่อแม่ที่ไม่สนใจธรรมไม่ปฏิบัติธรรมมีแต่บาป นั้นและลูกคนนี้มันมาเข้าท้องของพ่อแม่คนนี้ มันมาโดยที่มันเองก็บังคับตัวมันเองไม่ได้มาด้วยบุญและบาปกรรมดีกรรมชั่วพาส่งผลมาแล้วมาเข้าท้องของพ่อแม่คนที่ ที่ทำบาปกรรมไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่ทำบุญกุศลเช่นพ่อแม่ ที่เป็นชาวประมงหรือว่าพ่อแม่ที่ หาเลี้ยงชีวิตด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเงี้ย หรือพ่อแม่ค้าขายยาเสพติดค้าขายเหล้าผลิตเหล้าเนี่ยหรือว่าฆ่าสัตว์เนี่ยที่ที่พ่อแม่ผลิตฆ่าไก่ขายอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นบาปกรรมที่ตกมาถึงถึงลูกถึงหลานกันถึงตัวเองต่อไป ตอนนี้ ไอ้พวกนี้ที่มาเกิดอยู่ในครอบครัวเขาก็ได้รับผลของกรรมอันนี้แหละ เพราะมันเลือกไม่ได้บาปกรรมส่งมาเข้าครอบครัวนี้แล้วตัวเขาเกิดมาแล้วเขาก็เลยไม่ไม่รู้จักบุญบาปกรรมดีกรรมชั่ว พอเจ้าตัวเนี่ยมัน ไม่ได้ทำทำแต่บาปกรรมบุญกุศลก็ไม่ทำไม่เคยพ่อแม่ก็ไม่ได้พา เข้าวัดเข้าหาครูบาอาจารย์มาเพื่อปฏิบัติธรรม เวลาได้คู่ครองเนี่ยมันจะได้คู่ครองที่เสมอกัน คือจะได้คู่ครองที่เป็นคู่กรรมกันมาก่อน คู่ที่สร้างบาปกรรมกันมาก่อน แล้วสิ่งที่มันตามมาเยอะมากเลยคือ ชีวิตครอบครัวมีแต่ทุกข์กับทุกข์ทุกข์กับทุกข์ เพราะเป็นคู่บาปกรรม มันมีแต่ทุกข์กับทุกข์ เวลาลูกที่มาเกิดมันก็เป็นลูกที่มาจากนรกมาจากสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย มาเป็นลูกที่มาจากที่ต่ำมาเกิดมาจากอบาย เพราะลูกที่มามีบุญกุศลมันก็ไม่มาเข้าท้องไอ้ไอ้พ่อแม่ที่เป็นบาปเป็นกรรม ตอนนี้ พอมีลูกที่มันมาจากนรกมาจากบาปกรรมมาเกิดพ่อแม่ที่เคยร่วมสร้างกรรมด้วยกันมามันถึงจะมาเข้าท้องกันได้เพราะว่า เช่นที่ที่เราบอกนะคือ เราไปมีส่วนยินดี หรือร่วมใช้ร่วมเริ่มกินร่วมเสพกับในการที่เขาก็ทำบาปกรรมในชาติก่อนๆมาก็มาเกิดเข้าท้องกัน พอพอมาเกิดเข้าท้องกันแล้วเนี่ยมันก็เลย สุดท้ายเนี่ย ทำไงอ่ะ ทั้งผัวทั้งเมียที่เป็นคู่บาปกรรมกันก็เป็นทุกข์ ว่าลูกเป็นลูกที่บาปกรรมมาเกิด ก็โหพาให้ให้ทุกข์ยากลำบากทำให้ทุกข์ยากลำบาก มันก็เลยทุกข์แสนสาหัสไปเรื่อยๆจนจนกว่าจะตายแล้วเนี่ยคือ ความจริงเนี่ยมันเป็นเหตุที่ยาวมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนู่นเลยตั้งแต่พ่อแม่เลย และไอ้พ่อแม่ก็ไล่ไปอีกก็ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนู่นเนี่ยที่ไม่ได้พานนำพามา แต่ไอ้ตั้งแต่พ่อแม่ก็ไปเข้าท้องของไอ้ ปู่ย่าตายายที่ไม่ได้เป็นธรรมแล้วก็มารุ่นเราก็ไม่ปฏิบัติธรรมไม่เป็นธรรมไอ้รุ่นลูกเราก็มาไม่เป็นธรรมไม่ปฏิบัติธรรมไอ้รุ่นหลานเราก็เป็นลูกไม่ไม่ปฏิบัติธรรมไม่เป็นธรรมมันเลยโอ้โหความทุกข์เนี่ยมันมันเป็นตระกูลนะความทุกข์นี่เป็นทั้งตระกูล นี่นะมันเป็นอย่างเงี้ยตระกูลที่เจริญและตระกูลที่เสื่อมมันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อตระกูลใดมันเป็นธรรมเนี่ย มันเป็นธรรมต้นตระกูลเป็นธรรมใช่ไหม เขาก็เจอคู่ครองที่เป็นธรรม เพราะว่าเขาปฏิบัติธรรมเนี่ยพ่อแม่นำพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมสนใจธรรมทำบุญให้ทานไม่ทำผิดศีลห้าเป็นธรรมมาแต่เด็ก แล้วพอมาเจอคู่ครองเนี่ยเขาก็ได้คู่ครองที่เป็นคู่บุญกันคู่บุญที่เคยสร้างกุศลผลบุญมีคุณงามความดีไม่ได้กัน พอเจอคู่บุญชีวิตมันก็ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างตามภาษาของโลกแต่มันก็ยังมีความสุข กว่าคู่อื่น แล้วเวลาพอได้ลูกออกมาเนี่ย มันก็จะไม่เป็นลูกที่มาจากนรกมาเกิดจะเป็นลูกที่มาจากสวรรค์มาเกิด เป็นลูกที่มาจากสวรรค์มาเกิด แล้วแต่ว่า พ่อแม่มีบุญกุศลบุญมีคุณงามความดีขนาดไหนก็จะได้ลูกที่มาจากสวรรค์ชั้นสูงมาเกิด มันก็สบาย แต่ถ้าลูกเนี่ยมีบุญกุศลสูงมาก มาจากสวรรค์ชั้นสูงมากคือลูกที่สร้างเคยสร้างบารมีมาระดับเป็นพระโพธิสัตว์หรือระดับระดับเป็นเซียนมาเนี่ย แต่พ่อแม่เนี่ยไม่มีบุญบารมีรองรับได้เนี่ยมันก็จะแท้งไป คือมันบุญมาบุญที่มาเข้าท้องไม่เสมอกัน คือท้องเนี่ยไม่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 บริสุทธิ์พอที่จะรองรับระดับนั้นได้ ก็ เออเสียไป แล้วก็จะเสียไปแท้งไป เออเอาไม่อยู่แท้งไป หรือว่า เอ่อ พ่อแม่มีบุญมาก ลูกที่มาเกิดมีบาปกรรมมาก บุญบารมีไม่ไม่พอพ่อแม่ ถึงแม้จะมาให้โทษให้โทษเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีบุญมากก็แท้งไปเหมือนกัน เราเคยเห็นเหมือนกันแบบว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นผู้ปรึกษาทั้งคู่ แล้วเขาจิตใจดีงามทั้งคู่ เขาอยากมีลูกก็เลยไป ขับรถผ่านทางก็ไปไปแวะกราบเจดีย์ขอลูกมาจากเจดีย์ แต่ไอ้ที่เข้าท้องเขามาเนี่ย มันกลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายที่มันเล่ร่อนอยู่แถวนั้นน่ะมันกระโดดเข้าท้องเข้ามามันอาจจะเป็นคู่กรรมเขาก็ได้มันเลยสามารถเข้ามาในท้องเขาได้ พอก็กลับมาถึงที่ทำงานเนี่ย ปรากฏว่าไอ้วิญญาณเนี่ยมันติดท้องมา แล้วเขาท้องท้องก็เพราะวิญญาณเนี่ยมันจะมันวิญญาณไอ้วิญญาณของผีเนี่ยมันเข้าท้อง มันเข้ามาอาศัย ให้เขาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเร่ง เร่งสวดมนต์ไหว้พระประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งผัวทั้งเมีย เร่งตลอดเวลาเลยไม่ให้เว้น เพราะว่าผีมันเข้าท้องมาแล้ว ไม่ช้าเขาก็เลยแท้งไป พอท้องเขาสะอาดแล้ว ผัวเมียก็เร่งประพฤติปฏิบัติธรรมคุณงามความดี ต่อไปเด็กที่มาเกิดใหม่วิญญาณที่มาเกิดใหม่ก็มาจากสวรรค์ชั้นสูงอันนี้ก็รองรับได้เขาก็มีลูก ที่ดีได้เนี่ยมันเป็นไอ้ตรงนี้คนทั้งหลายไม่เข้าใจ งั้นถ้าอยากจะมีคู่ครองที่สรุปแล้วคือถ้าอยากจะมีคู่ครองที่เป็นคู่บุญดีๆตั้งแต่เด็กมันก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมละไม่ผิดศีลห้า ไม่ผิดศีลห้า แล้วคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนในศีลสมาธิปัญญา มันก็จะเจอคู่บุญก็จะเจอคู่บุญ คู่บุญบารมีการที่เคยสร้างสมกันมา เนี่ยคู่เราแต่ละคู่เนี่ยมันเยอะมาก ก็ตอนที่เราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานดูสิเกิดเป็นหมาเนี่ยอู้ยมันเยอะแยะไป ไม่รู้กี่คู่ต่อกี่ตัวต่อกี่ตัวและไอ้ตัวไหนมันมาเกิดเป็นเป็นคู่ครองเราในชาติเนี้ยพอเกิดแล้วมันก็ลุ่มหลงกันหัวปักหัวปามร้องห่มร้องไห้กันดูสิ จริงๆไอ้คู่มันไม่รู้ต้องกี่คู่ เมื่อสมัยก่อนเราเป็นฆราวาสเราเคยบอกว่าไอ้หนูเอ้ยอย่าไปเนี่ยเนี่ยอย่าอย่าไปเอานะอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเจอผู้ชายผมหยิกอยากโศกจบวิศวะมาไอ้นั่นนะคู่กรรมคู่บาปกรรม และถัดไปอีกปีจะเจอคู่บุญ ที่อายุมากหน่อยแล้วก็หัวหัวหัวเถิกๆหน่อยอันนั้นนะคู่บุญชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยจะมีแต่ความสุข เพราะ สองปีต่อมาเป๊ะเลย เจอคนนั้นเป๊ะเลยเหมือนเดะทุกอย่างเลย แต่เขาบอกว่าคือคนนี้คือคนในฝันเลยแล้วก็เอาคนเนี้ย เราก็พยายามไปห้ามห้ามห้ามบอกว่า ถ้าทนอีกปีหนึ่งจะได้คู่คู่คู่บุญนะ เราว่าเขามากๆเขาบอกว่า อย่ายุ่งกับเขาได้ไหม เขาเนี่ยยอมรับผิดชอบในการตัดสินใจของเขาเอง ถ้าเขาทุกข์อย่างไรเขาจะไม่เสียใจ คือ พูดง่ายหนูรักเขาแล้ว เอาก็เอาตามใจ ว่าแล้วไม่เชื่อ ก็ก็ตามใจนะสุดท้าย พอแต่งงานเนี่ย ตระกูลผู้ชายก็ ใหญ่โตตระกูลผู้หญิงก็มีหน้ามีตาสมรสพระราชทานจัดใหญ่โต พอแต่งงานแล้วผู้ชายปรากฏว่าผู้ชายมีเมียมีลูกแล้ว ทุกแสนสาหัส ทั้งตัวเองทั้งปกปิดพ่อแม่ไม่ให้รู้ อยู่นานหลายปีจนทนไม่ได้จะตายจะจะเข้าจะตายไม่รู้กี่รอบต้องต้องเลิกกัน แล้วก็พอพอมันข้ามไปหลายปีแล้วไอ้ไอ้ปีต่อมาที่จะได้คู่บุญก็ไม่ได้แล้วไง เนี่ยเรามองเห็นพวกเนี้ย กระจ่างแก่ใจเราเลย เราจึงเห็นว่าโอ้โห ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องเชื่อตามหนังสือเลย มันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เราพูดนี่เลย มันคนที่จะเจอคู่ ที่ดีคู่คู่บุญกุศลเนี่ยมันก็ต้องสร้างบุญกุศลมาแต่เด็ก ละบาปบำเพ็ญบุญมา แล้วก็พุทธปฏิบัติในในสมาธิในภาวนาตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติที่ถูกต้องนะ มันก็จะไม่ได้คู่บุญกุศล ที่ดีพอดีเสร็จแล้วลูกหลานออกมามันก็เป็นคู่บุญบารมีมาเกิดมันก็เป็นตระกูลที่ที่ดีไปเรื่อยร่ำรวยไปเรื่อยยิ่งใหญ่ไปเรื่อยเนี่ย เพราะว่ามันมาจากคนที่มีบุญบารมีมากมาเป็นลูกที่มีพระโพธิสัตว์มาเกิดอย่างเงี้ย ลูกที่เป็นสร้างบารมีระดับเซียนมาเกิดแล้วเนี่ยโอ้โหที่มันก็ตระกูลนี้มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเนี่ย นี่เนี่ยคนไม่รู้ความลับอันเนี้ยเราเลยเกิดมาในชีวิตเนี่ยมันไม่มีพ่อแม่นำพาไง ไม่มีพ่อแม่นำพาให้ ให้อย่าผิดศีลผิดธรรม ให้ให้พาเข้าวัดพาเข้าหาครูบาอาจารย์ นี่เด็กมันคุ้นเคยไงพอมันเข้าหาครูบาอาจารย์เด็กมันก็คุ้นเคย เวลามันมีความทุกข์ไม่สบายใจมันก็มาหาแล้วไม่ไม่สบายใจก็มาหาครูบาอาจารย์ไม่เรียนถึงเมืองนอกมันก็โทรศัพท์มาไม่สบายใจ แต่จะโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่มัน มันก็โทรศัพท์มาหาเรา เนี่ย เพราะเด็กมันคุ้นเคยกันเนี่ย พุทธเจ้าจึงบอกว่าความคุ้นเคยเนี่ยกับ พระอริยสงฆ์เนี่ยมันเป็นเป็นมงคล เพราะอะไรตอนที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้พรแก่คนทั้งหมดเลย แต่ไม่ได้ให้พรแก่ลูกของพราหมณ์ อายุวโนสุขังพลังอายุวโนสุขังพลังแต่ลูกของพราหมณ์ไม่ให้เพราะว่า พุทธเจ้าข้ามหมดแต่คนอื่นให้หมดเลยอายุวโนสุขังพลังขออายุยืนนะมีความสุขอายุยืน แต่พอถึงลูกของพราหมณ์ข้ามเลย พราหมณ์ก็สงสัยเลยไป แอบถามพระอานนท์อวถากว่าทำไมพุทธเจ้าจึงไม่ให้พรลูกให้ให้หมดเลยแต่ลูกของตัวเองข้าม แต่เนื่องจากว่าพราหมณ์เนี่ยดูแลอุปถากพุทธเจ้ามานานและพาเด็กคนนี้ มาคุ้นเคยกับพระเจ้าอยู่บ่อยๆกับกับพระอานนท์พระอุปถากเนี่ยอยู่บ่อยๆมันจะเกิดความคุ้นเคยเลยเลยเกิดความอยากช่วยเหลือ พระอานนท์ก็เลยถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าตรัสว่าเหตุที่ไม่ให้พรเด็กคนนี้เพราะว่าอีกเจ็ดวันเด็กคนนี้จะตาย จึงไม่ให้พร โอ้ยพราหมณ์ก็อ้อนวอนใหญ่เลย ความคุ้นเคยอ่ะ ความคุ้นเคยที่มีต่อกันเนี่ย ทั้งแม่ทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยคุ้นเคยเพราะว่ามีลูกชายคนเดียว ช่วยช่วยหม่อมฉันด้วยช่วยหม่อมฉันด้วยอย่าให้ลูกหม่อมฉันตายเลยมีลูกคนเดียว ความคุ้นเคยกัน เป็นมงคลอย่างยิ่ง พระเจ้าเลยตัดสินใจ ส่งพระอรหันต์ไปล้อมไว้ ให้สวดมนต์สวดมนต์ในในบทที่พระเจ้า ให้ไป มนต์ที่พระเจ้าประทานก็ ที่พระเจ้าอนุญาตให้สวดกันเนี่ยก็คือมนต์ที่เกี่ยวกับพระปริตที่อยู่ในหนังสือสวดมนต์พระปริตพอทั้งหมดเลย นั่นแหละ เออก็ไปสวด ก็สวดตลอดต่อเนื่อง มีพระอรหันต์หมุนเวียนไปสวดตลอดไม่ให้ไม่ให้ขาดวรรคขาดตอนล้อมไว้ล้อมเด็กไว้ให้ตรงกลาง พอวันที่เจ็ดพระพุทธเจ้าก็มาเองเสด็จมาเองมาสวดเอง พวกที่เออซึ่งจะมาเอาวิญญาณเด็กไปอ่ะมาเฝ้าตั้งเจ็ดวันแล้ว เอาไปไม่ได้ ผลท้ายต้องกลับไปพอหมดเวลาแล้วก็เลยกลับไปเด็กก็เลยรอดรอดตาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรื่องนี้ไว้ไงว่า ความคุ้นเคยอ่ะ กับพระอริยสงฆ์เนี่ยเป็นมงคลอย่างยิ่งนะ ดังนั้นการที่พ่อแม่เนี่ยมีบุญกุศลฉลาด ละบาปพ่อแม่ก็ละบาป ไม่ผิดศีลห้า บำเพ็ญแต่คุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพาตนให้พ้นทุกข์ช่วยเหลือผู้อื่นผู้อื่น แล้วก็ มันคุ้นเคย พาเด็กเราก็ขยันสวดมนต์ไหว้พระ ขยัน สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็นั่งสมาธิเดินจงกรมภาวนา เด็กมันอยู่ในท้องมันก็ได้ยินนะอยู่ในท้องเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงแม่แม่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาจิตมันถึงจิตแต่มันอยู่ในท้องเราเนี่ย มันก็สัมผัสได้ พอเด็กมันโตขึ้นมาเอาแบเบาะพอพ่อแม่ไปนั่งสวดมนต์ไหว้พระเด็กมันก็แบเบาะอยู่ในห้องพระมันได้ยินมาตั้งแต่เด็กโตขึ้นน่ะ มันก็มองเห็นนะพ่อแม่ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมประพฤติปฏิบัติธรรมไปหาครูบาอาจารย์ก็เอาแบเบาะไปวางข้างๆแล้วคุยกับครูบาอาจารย์ เนี่ยไอ้เจ้าพวกนัดแพงเนี่ย ไอ้เจ้าเจเนี่ย แล้วก็ไอ้เจ้าจีที่มาเนี่ยเนี่ยเจจีเนี่ยแม่มันเป็นเพื่อนกับเราเนี่ย พาไปวัดอยู่แต่วัดพวกนี้ไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่แต่วัดไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่แต่วัดตั้งแต่เด็กมันก็เลยติดนิสัยมา เออติดนิสัยมา เนี่ย พวกนี้มันก็เลยพอโตขึ้นมันก็เลยเป็นมันก็เลยไม่ไม่ไม่ทำผิดศีลผิดธรรมอะไร มันก็เลยเป็นบุญเป็นกุศลคิดดีพูดดีทำดีถึงบางทีจะพลาดไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็กลับคืนมาได้ ถึงจะพลาดไปบ้างอะไรบ้างก็กลับคืนมา กลับคืนมาเป็นดี เนี่ยมันเป็นความเคยคุ้นเคยกับพระเยซูเวลาเนี่ยพอไปนานๆมีทุกข์มีลำบากอะไรมันก็ก็กลับเข้ามาอีกก็กลับมาหา ครูบาอาจารย์ มันก็ไม่ขาดวรรคขาดตอนหรอกมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยไปเนี่ย แต่ถ้าถ้ามันมีบุญกุศลมากๆเลยอย่างเงี้ย จนกระทั่งมันมีมีทางที่จะพ้นทุกข์บรรลุนิพพานไปเลยในชาติปัจจุบัน มันอาจจะไม่มีคู่ครองเลยเพราะว่าทั้งคู่บุญคู่บาปตามไม่ทันทั้งหมด ก็เลยต้องอยู่เป็นโสดไป ไอ้เจ้านัทนี่ก็เป็นโสดไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้าจีเจ้าเจก็เลยอยู่เป็นโสดไป บางคนนี่ก็พยายามจะมี เออพยายามจะไปมีนะเราก็บอกมีไม่ได้แล้วถึงพยายามจะไปมีนะมันก็มีไม่ได้ไม่มีอยู่แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็เลิกกัน เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันในชาติปัจจุบัน ถึงแม้พยายามจะไม่มีตามวัยตามตามวิสัยของของโลก แต่สุดท้ายมีมีก็ต้องละทิ้งไปแล้วที่สุดก็ไปบวช ไปบำเพ็ญเพียรปฏิบัติจนพ้นทุกข์ไปเพราะว่าวาสนามันเกิดมาเพื่อนิพพานในชาตินั้นในชาติปัจจุบันไม่ได้ในชาติในชาติต่อไป เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นทางของมันเนี่ยอย่างที่เราพูดเนี่ยในบุญและบาปเนี่ยเหมือนกับเป็นความลับ ที่อะไรภาษาก็พูดเล่นๆว่าความลับสวรรค์ความลับสวรรค์นี่แหละ แต่ความจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นเหนือกว่าความรู้ของผู้ที่รู้ไปได้หรอก เข้าใจไหมล่ะ